เอาใหม่ลองใหม่ลองฟันมาใหม่ วันนี้มาที่โอออยแคมป์ <laughs> หรือเปล่า มันก็เป็นแบบเอ่อเหมือนจะเป็นแคมป์เก่าที่ไม่ได้มีใครใช้ หรือยังไงไม่รู้แต่ว่าถนนมันมีสองเส้น มันสามารถปั่นไปทาง airport หรือปั่นมาทางนี้ก็ได้ แต่ว่าเราปั่นลงทางขรุขระไม่ได้แล้ว เราก็เลยหยุดตรงนี้แล้วก็เยี่ยมชม beach แอบเหนื่อย <laughs> ทะเลที่นี่ดูน้ำอาจจะแห้งนิดหน่อยตัวน้ำจริงๆก็อยู่แบบถัดไปอีกนิดนึง แต่ว่าเราคงอาจจะลงไป beach ไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ให้เราแบบไปรบกวนสัตว์สัตว์ธรรมชาติที่นี่ ก็เลยชมแบบนี้ไปก่อน คราวหน้าน่าจะมาตอนแบบพระอาทิตย์กำลังขึ้นน่าจะกำลังสวย แต่ว่าวันนี้ได้มาแบบนี้ก็ก็สวยงามแล้ว ออกกำลังกายอุ้ยแว่น